ขับรถลุยรัตติกาลอากาศเย็นเยือกเยือกแสงไฟหน้ารถสาดไปในความมืดข้างหน้าคืออุโมงค์ดำสนิทไร้สิ้นแสงเหมือนประตูเปิดสู่เงามืดลึกลับ อุโมงค์
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธมุดผ้าห่มนะครับ แล้วผมต้นกล้าครับผม วันนี้นะครับเรามาคุยกันในอีเวนต์พิเศษนะฮะก็คือ ปกติแล้วเนี่ยเราออกอากาศทางสตรีมมิ่ง แต่วันนี้เราจะมาเป็นรูปแบบวิทยุกันนะครับ เพราะว่า วันนี้เนี่ยด้วยความที่เราพ่วงออกอากาศวิทยุเป็นครั้งแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรายการพิเศษกันเลยทีเดียว และธีมพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยจะเป็นธีมเกี่ยวกับอุโมงค์นะครับผมอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่า เรื่องที่หนึ่งนะครับ รวมความเชื่อเกี่ยวกับอุโมงค์ คุณเคยเดินเข้าไปในอุโมงค์เก่าๆตอนกลางคืนไหมครับ มีความเชื่อเก่าแก่หลายแห่งบอกว่า อุโมงค์เนี่ยไม่ใช่แค่เส้นทางสำหรับมนุษย์ แต่มันคือทางผ่านของวิญญาณ โดยเฉพาะอุโมงค์ที่เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่เนี่ยอย่างอุโมงค์รถไฟที่พังถล่มหรือ ถนนใต้ดินที่เคยมีผู้เสียชีวิตกันมากมายเนี่ยเขาว่ากันว่า พลังงานแห่งความหวาดกลัวและความตายเนี่ยก็จะยังคงสิงสถิตอยู่ที่นั่น กักขังเสียงร้อง เสียงความเจ็บปวด ความทรมานไว้ให้ไม่ให้ไปไหน มีคนเคยเล่าให้ฟังนะครับว่า ตอนเขาขับรถผ่านอุโมงค์ร้างแห่งหนึ่งกลางดึกเนี่ย ทั้งที่ก่อนเข้าเขาก็ได้ยินเสียงวิทยุในรถชัดเจน แต่พอขับเข้าไปเนี่ย เสียงทุกอย่างมันเงียบกริบทันที เหมือนโลกข้างนอกเนี่ยมันขาดหายไป พอเหลือบมองกระจกหลังเนี่ยเขาก็เห็นว่า เป็นเงาคนหนึ่งยืนอยู่ที่เบาะหลัง แต่ทว่า เขามาแค่คนเดียว เขาเร่งเครื่องเต็มที่เลยจนหลุดพ้นออกจากอุโมงค์และเมื่อหันไปมองกระจกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเงานั้นก็หายไปเหมือนไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้น อีกหนึ่งความเชื่อที่คนโบราณเตือนกันมานะครับ อย่าเรียกชื่อกันในอุโมงค์ เพราะถ้ามีบางสิ่งในความมืดเนี่ยได้ยินชื่อคุณ มันอาจจะลอกเลียนเสียงคุณและตามคุณกลับไปที่บ้าน ดังนั้นถ้าวันหนึ่งคุณจำเป็นที่จะต้องผ่านอุโมงค์เก่าๆคนเดียวเนี่ยจำไว้นะครับว่า อย่าเรียกชื่อใคร แล้วอย่าตอบรับเสียงที่เรียกชื่อคุณ เพราะมันอาจจะไม่ใช่เสียงของคนที่คุณรู้จักเลยก็ได้ อ่ะพอจะหอมปากหอมคอกันบ้างนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า เรื่องที่สองนะครับผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับชายคนหนึ่ง สมมุติว่าเขาชื่อคุณเอละกัน คุณเอเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพอุโมงค์มาก ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ถนนร้าง อุโมงค์รถไฟเก่า หรือแม้แต่อุโมงค์ใต้ดินที่ไม่มีใครกล้าเข้า เขาก็จะตามหาแล้วเขาก็จะเดินไปเก็บภาพเสมอ วันหนึ่ง นายเอเนี่ยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับอุโมงค์รถไฟแห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา อุโมงค์ที่เก่าแล้วก็รกร้างไม่มีไฟไม่มีป้ายเตือน ไม่มีแม้แต่ทางเดินสำหรับคนเลยเนี่ย ว่ากันว่า มันยังคงเป็นทางผ่านของรถไฟบางขบวนในตอนกลางคืน แต่ด้วยความหลงไหลเนี่ย ความอยากได้ภาพสวยๆ นายเอก็เลยตัดสินใจ ไปไม่ต้องฟังคำเตือนของใครทั้งสิ้น ทันทีที่ก้าวเข้าไป เขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แปลกประหลาดมาก ทั้งที่เป็นเวลากลางวันด้วยนะ ภายในอุโมงค์เนี่ย มืดสนิทจนแทบมองไม่เห็นปลายทางของอีกฝั่งหนึ่ง เขาจึงค่อยๆเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ พร้อมกับยกกล้องขึ้นถ่าย แชะ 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 เสียงชัตเตอร์เนี่ยดังก้องสะท้อนอยู่ในอุโมงค์เลย แต่พอเขาเดินเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เริ่มได้ยินเสียงบางอย่างตามเข้ามา เป็นเสียงฝีเท้าเบาๆก้าวตามหลังเขาครับ